Suzuki Swift นะครับคันนี้ติดตัวชุดตะแกรงของ วี อาร์ เค นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวขนาด ร้อยคูณร้อยยี่สิบ นะครับ พอพื้นจะเป็นพื้นตะแกรงนะครับผม ตัวกรอบจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ส่วนตัวพื้นจะเป็นตัวตะแกรงเหล็กนะครับผม อ่า เดี๋ยวจะเป็นตัวขาจับนะครับ มียางรองนะครับผม ตัวขาจับเกี่ยวขอบประตูนะครับ มียางรองให้หมดนะครับ ประตูปิดสนิทเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ส่วนนี้จะเป็นตัวตะแกรงนะฮะ รับน้ำหนักได้เฉลี่ยประมาณหนึ่งร้อยโลนะครับ ลูกค้าสามารถถอดและติดตั้งเองได้นะครับผม ขับขี่เร็วได้ตามปกตินะครับ ตัวชิ้นงานก็จะเป็นตัวสีดำนะครับ เป็นดำด้าน โอเคครับ สำหรับตะแกรง วี อาร์ เค นะครับ ติดกับรถ Suzuki Swift นะครับผม ขนาด ร้อยคูณร้อยยี่สิบ เซนครับ